เที่ยวไปนานแล้วแต่อยากมาเล่า ทริปนี้เจอกันที่หน้าโบสถ์เก่าวัดพระนางสร้าง มีการรำดาบต้อนรับ แล้ววิทยากรก็ผลัดกันมาเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ย่าจันย่ามุก แบบได้อรรถรสตามประสาคนท้องถิ่น
เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราก็จะไปฟังเรื่องของวัดกัน
ของโบสถ์แห่งนี้ก็คือย่าจันนะคะได้มารวบรวมให้พรแล้วก็ทำพิธีนะทำพิธีขอพรที่หน้าโบสถ์แห่งนี้เพราะฉะนั้นพระที่อยู่ในโบสถ์นี้นะคะถือว่าเป็นพระที่พระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์และ
แต่
วัดพระนางสร้างยังมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยด้านประวัติศาสตร์
แม้
เช่นเรื่องพระในพุง และตำนานพระปากแดง
เราขอพรที่ว่าในเรื่องของสุขภาพก็ได้เพราะท่านเจ้าอาวาสคือหลวงพ่อปอนะก็เป็นหมอยาแล้วก็มีตำยายาต่างๆมากมายคราวนี้ทางด้าน
ออกจากวัดพระนางสร้าง พวกเราก็นั่งรถสองแถวไปเที่ยวที่อื่นอีก อาทินบนางดัก บ้านย่าจันย่ามุก และทุ่งหลวง
โดยรอบมีครอบ
คือย่าจันย่ามุก มีพ่อชื่อจอมร้าง จอมร้างมีพี่ชายชื่อจอมเท่า ซึ่งเป็นผู้ดูแลบ้านดอน คุมบ้านดอนนะคะ ซึ่งมีลูกสองคนก็คือทองพูนทองเพ็ง และทองพูนทองเพ็งนี้เป็นผู้ที่ได้มาร่วมรบด้วย นะคะ สำหรับถัดไป อีกสามท่านด้านหลังพ่อจุ้ยพ่อเนียม แม่ทอง อันนี้เป็นลูกของย่าจันกับสามีคนที่สอง และที่บอกว่าย่าจันเนี่ยแต่งงานครั้งที่สองมีลูกห้าคนใช่ไหมคะ อีกสองคนเนี่ยไม่ได้มาช่วยศึกด้วย คือแม่กิมกับแม่เมือง ซึ่งเป็นผู้หญิง แล้วก็อายุยังน้อย ก็เลยไม่ได้มาช่วยในการศึกครั้งนั้น เลยทำให้เก้าวีรชนที่เราเห็นอยู่นี้ ลูกของย่าจันอีกสองคนไม่มี แต่ว่ามามีลูกของลุง นะคะ ก็คือทองพูนทองเพ็ง
ปิดท้ายด้วยมื้อเที่ยงแบบชาวเมืองถลาง ณ ศูนย์การเรียนรู้โคกหนองนาโมเดล เรียนรู้การทำอาหารยามสงคราม เมนูน้ำชุบปลาชิงช้าง ยำผักพื้นบ้าน และข้าวหลามที่ไม่ใช่ข้าวเหนียว พร้อมเมนูพิเศษอย่างแกงเห็ดเม็ดอร่อยเด็ดนักแหล่ อิ่มท้องอิ่มใจคราวนี้ต้องขอบคุณ วิทยากรใจดีทั้งสองท่าน และทีมงานวิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านเคียน